สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า AFEX ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 มกราคม 2556 จากนักวิเคราะห์บริษัท DS Future จำกัด โดยราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 สำหรับสัญญาส่งมอบเดือนสิงหาคมของปี 2013 ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ 104 บาท 60 สตางค์ ปรับลดลง 65 สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมณระดับ 298 คู่สัญญา โดยราคายางก็ได้ปรับตัวลดลงมาเนื่องมาจากมีแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินเยนและการที่ตลาดโตเกียวหรือว่าโตคอมนั้น ได้เคลื่อนไหวอย่างผันผวน ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนผิดหวังต่อมาตรการผ่อนคลายทางการเงิน ซึ่งธนาคารกลางญี่ปุ่นประกาศไปก่อนหน้านี้รวมถึงการซื้อสินทรัพย์รอบใหม่ แล้วก็การกำหนด Inflation Targeting หรือว่าเป้าหมายเงินเฟ้อที่ 2% จะมีผลบังคับใช้ก็ต่อเมื่อถึงเดือนมกราคมปีหน้า ประกอบกับเงินบาทเองก็อยู่ในระดับที่แข็งค่าในรอบ 15-16 เดือน ตามเดิมก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกของไทย แล้วก็เป็นแรงกดดันต่อ ตลาดยาง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยราคายางมีปัจจัยหนุนที่ดีในส่วนของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ที่ปรับตัวสูงขึ้นเหนือระดับ 96 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลสูงสุดในรอบ 4-5 เดือน รวมถึงฤดูกาลยางผลัดใบที่ใกล้จะมาถึงก็เป็นปัจจัยสนับสนุนต่อราคายาง และไม่น่าจะทำให้ราคายางปรับตัวลดลงมากในระยะนี้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนียังคงแกว่งอยู่ในกรอบระยะสั้นระหว่าง 102.3 ถึง 107.1 ตามเดิม แต่ว่าเทรนในระยะกลางนั้นดัชนียังอยู่ในเทรนขาขึ้นอย่างไม่เปลี่ยนแปลง เนื่องจากดัชนียังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ระยะยาวตั้งแต่ SMA 75 วันจนถึง SMA 200 วันทำการ โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีก็จะมีแนวรับแรกที่ 102.3 มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 100 บาท จะมีแนวต้านแรกที่ 105.6 แล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ 108 สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่า ดัชนีในระยะสั้นยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบระหว่าง 102.3 ถึง 107.1 แต่ว่าเทรนในระยะกลางนั้นดัชนียังอยู่ในเทรนขาขึ้น เนื่องจากดัชนียังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวตั้งแต่ SMA 75 วันจนถึง SMA 200 วัน ในส่วนของกลยุทธ์นั้นก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยรอเปิดสถานะซื้อสำหรับการลงทุนในระยะกลางหากดัชนีมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน และในส่วนของการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า AFEX ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 มกราคม 240156 จากนักวิเคราะห์บริษัท DS Future จำกัด ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนเนี่ยโชคดีต่อการลงทุน แล้วก็มีความสุขกับการลงทุน สวัสดีครับ